เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มี7 วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มี7 วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
เป็นอย่างไรคะนักเรียน หลังจากฟังเพลงสีของวันไปแล้ว มีใครรู้บ้างคะ ว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วัน
7 วันครับ
เก่งมากพัด แล้วอย่างนี้ในหนึ่งสัปดาห์พัดต้องมาโรงเรียนกี่วันเอ่ย
5 วันครับครู
ถูกต้องค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมด7วัน โดยวันแรกคือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่นักเรียนมาโรงเรียนมีทั้งหมด 5 วัน เริ่มจาก วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี จนถึงวันศุกร์ค่ะ นั่นเท่ากับว่า นักเรียนมีวันหยุดที่จะใช้พักผ่อน และทำกิจกรรมกับครอบครัวทั้งหมด 2 วัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนหลายคนสับสนวัน คิดว่าวันจันทร์คือวันแรกของสัปดาห์ เนื่องจากเป็นวันที่นักเรียนมาโรงเรียนวันแรก แต่ถ้าจะให้นับอย่างถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนของครูเก่งขนาดนี้ คราวนี้เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันบ้างดีกว่า คนที่ตอบครูได้มากที่สุด ครูมีรางวัลเป็นดินสอให้ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะถามว่า สีประจำของแต่ละวันมีสีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกย้อนในเพลงแล้วตอบครูนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้ว ยกมือตอบครูได้เลยค่ะ สีประจำวันจันทร์คือ
สีส้มครับ
ผิดค่ะ
สีเหลืองค่ะ
ถูกค่ะจินดา เก่งมาก ต่อไปสีประจำวันเสาร์คือ
สีม่วงค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไป สีประจำวันอาทิตย์คือ
สีแดงครับ
ถูกค่ะ ต่อไปสีประจำวันพฤหัสบดี คือ
สีส้มครับ
ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ สีประจำวันอังคารคือ
สีเขียวค่ะ
ผิดค่ะ
สีชมพูครับ
ถูกค่ะ นักเรียนคะ ข้อสุดท้ายนี้ยากหน่อยนะคะ เพราะข้อนี้ใครตอบถูกจะได้2คะแนนค่ะ โดยครูจะถามทั้ง2วันว่า วันพุธ และวันศุกร์ มีสีประจำวันคือสีอะไรบ้าง รอสัญญาณจากครูก่อนนะคะ เริ่มค่ะ จินดายกมือก่อน ตอบเลยค่ะ
สีเขียวและสีฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ จินดาตอบถูก2ข้อ แต่ตอบข้อพิเศษได้เพิ่ม2คะแนน รวมเป็น3คะแนน จินดาได้รับดินสอแท่งนี้ไปเลยค่ะ นักเรียนปรบมือให้กับจินดาหน่อยค่ะ
น้องๆรู้จักวันทั้ง7วันกันหรือเปล่าเอ่ยใน1สัปดาห์จะมีวันทั้งหมดอยู่7วันนะครับเริ่มด้วยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ครับ น้องๆรู้แล้วว่าใน1สัปดาห์มีทั้งหมด7วันแต่น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าวันทั้ง7จะเรียงลำดับอย่างไร วันนี้เรามีวิธีการจำมาสอนครับ วิธีการจำก็ง่ายมากเลยเพียงแค่น้องๆใช้ตัวเลขนับคู่ไปพร้อมๆกับวันดังนี้ครับ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ น้องๆหลายคนอาจจะสับสนคิดว่าวันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์เพราะเป็นวันแรกที่น้องๆไปโรงเรียนแต่ถ้านับแบบถูกต้องตามปฏิทินแล้ววันอาทิตย์คือวันแรกของสัปดาห์ครับ วันที่2ของสัปดาห์คือวันจันทร์ครับ วันที่3ของสัปดาห์คือวันอังคาร วันที่4ของสัปดาห์คือวันพุธ วันที่5ของสัปดาห์คือวันพฤหัสบดี และวันที่6ของสัปดาห์คือวันศุกร์และวันสุดท้ายวันที่7ของสัปดาห์คือวันเสาร์ครับน้องๆอย่าลืมฝึกไล่ดูนะครับ ฝึกเรียงลำดับวันไปแล้วเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ให้น้องๆตอบคำถามเกี่ยวกับลำดับของวันให้ถูกต้อง เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างง่ายๆครับใน1สัปดาห์เราต้องไปโรงเรียนทั้งหมด5วันด้วยกันคือวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ครับ ส่วนอีก2วันนั้นก็จะเป็นวันที่น้องๆจะได้พักผ่อนและได้ทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดร่วมกับครอบครัวซึ่งก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ถ้าน้องๆนำวันทั้งหมดมารวมกันก็จะครบ7วันพอดีครับ นี่ก็คือวันทั้ง7วันใน1สัปดาห์นะครับ
หนึ่งสัปดาห์มี7วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มี7วันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำสีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องครับ วันแรกของการไปโรงเรียนคือวันอะไร วันแรกของสัปดาห์คือวันอะไร วันหยุดที่ใช้ทำกิจกรรมกับครอบครัวคือวันอะไร วันที่3ของการไปโรงเรียนคือวันอะไร มาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ ใครกันบ้างที่เป็นน้องๆคนเก่ง สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องบ้าง วันแรกของการไปโรงเรียนคือวันจันทร์ครับ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ครับ วันหยุดที่ใช้ทำกิจกรรมกับครอบครัวคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ วันที่3ของการไปโรงเรียนคือวันพุธครับ คราวนี้น้องๆทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วว่าวันทั้ง7ใน1สัปดาห์มีวันอะไรบ้างและเรียงลำดับอย่างไร แถมยังรู้อีกว่าแต่ละวันมีสีประจำวันอย่างไรบ้าง น้องๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันไปแล้วด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้เรื่องเดือนทั้ง12เดือนกันครับ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะครับน้องๆ สวัสดีครับ